อยู่กับผม TPR CHANNEL นะครับ วันนี้เรามาเล่น RV อ่ะ พูดตรงๆนะ คือมันเป็นอะไรกับผมที่ให้ผมป่า ผมไม่อยากป่า ไม่อยากป่า แต่มันเลือกป่าให้ผม ไม่ มันเป็นอะไรนักหนา ไม่นะ มันเลือกป่าให้ผม และป่ากากโดนเพื่อนว่าแน่เลย แต่ไปตอนที่อยู่ในเกมเลยไป มาละ เราต้องเริ่มอะไรนะโอเค ย้ายที่อัดแป๊บ โอเค ตอนนี้เราต้องออกเป็น กันซีนี่แหละถูกแล้ว ใครโลมอ่ะ ทีมเราอ่ะใครโลม โอเคทาร่าโลม ผมว่าผมเล่นในแรงไดมอนด์วี3ดาว กากมากจริงๆนะ บอกจริงๆว่าผมโคตรกาก เพราะว่าผมไม่ค่อยดันแรงส่วนมากจะเล่นกับเพื่อนหมูธรรมดา ใครมีทริคการสอนเล่นคีร่าบอกผมด้วยนะ ผมซื้อมาก็นานแล้วแหละ แต่ก็ไม่เล่นเลย เพราะว่ากาก <laughs> ก็จริงแหละ ก็มันกาก ไม่มันกาก ผมกาก วิ่ง ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงอ่ะ แต่ไปตอนผมฟาร์มเสร็จเลยไป โอเค ฟาร์มเสร็จแล้ว อ้าว ซินก็ฟาร์มเสร็จแล้วแหละ ถ้าซินเข้าเดี๋ยวผมเข้าได้นะน่ะ ซินเข้าไปนะ เข้าแล้ว เข้าวันแล้ว <laughs> เข้าไปเลย เอาสิ โอ้โหระยะไปเปิดเขาอีก <laughs> มิง อุ้ย ดูเรื่องมังกรเล็กดิ แล้วเป็นน้ำเลย ปิง เก็บ โอ้โห เกมปรับแพทใหม่มาที ไม่ชอบเลยอะเล่นยากมาก
What the fuck?
ถ้าคิดว่าใช่ก็คือ นั่นแหละครับ เหมือนกัน เฮ้ย ปุ้ง โอ้โห ไม่เป็นไร บินกลับไป เดี๋ยว คีร่า ก๊อปปี้นารูโตะเหรอ <laughs> ปิ้ง เหมือนนารูโตะเลยอะซื้อคีร่ามา เพิ่งรู้นะเนี่ยวิ่งเหมือนท่านารูโตะ เพราะว่าตอนสู้จริงๆไม่ได้สังเกตอะเล่นไปเรื่อย แต่ตอนผมฟาร์มเสร็จแล้วเราเลยไป โอ้ลืมกดอ่าน เมื่อกี้ไปคิวมันมา ไปคิวอะ มันหายไปไหนเลย โดนปนปลาแล้วนะ ปิ้ง มันฟาร์มเร็วนะ โอ้ มันฟาร์มเร็วก็จริงแหละ แต่ผมไม่ค่อยชอบอะ มันตีแล้วมันไม่ค่อยขึ้น damage ทุกคนดูดิ ไม่ขึ้น damage เลย หรือว่าผมไปปรับอะไรผิด หรือเปล่า <laughs> ปิ้ง ปิ้ง ปุ้ง อุ้ย วิ่งทะลุไปเลยมาช่วยแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน โอ้โหเอ้า วัด ปิ้ว <laughs> ผมโคตรชอบเลยตอนมันปล่อยร่างแยกเงาของมันไปอะปิ้ว บึ้มศัตรูกำลังชะล่าใจแล้วว่าโอ้ ไม่เป็นไรหรอกมันฆ่าเราไม่ได้แล้วเข้าป้อมมาแล้วปิ้ว โอ้ แต่ตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วเลย ไปคิวมาแต่ก็ลืมกดอัดอยู่เลยล่ะฮ่าฮ่า ลืมครับโทษที ถ้าเสียงเบาอะไรไปก็ต้องบอกผมด้วยนะผมไม่รู้อ่ะบอกด้วย ต้องกดฟาร์มไปเร็วๆ จริงๆตอนนี้ผมอยากเล่นแกล็กนะ มันแบนอะทำไงได้ โคตรเสียดายเลยอยากจะเล่นแกล็กมาก ที่หายไป ประมาณ3 วันก็ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจครับ ไปเลย มากันก้า จะฆ่าผมเมื่อกี้ฮะ จะฆ่าใคร เมื่อกี้จะฆ่าใคร บุ๊ก ปิ้งโอ้ยดีนะเมื่อกี้มีแข็ง
กำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา
ไม่งั้นคือตายอ่ะบอกเลยตายทันทีปิ้ง เฮ้ยหรือว่าผมจะกลับมาเป็นเมนทะเมนทุยอะ หรือว่าผมจะกลับมาเป็นเมน keraa ดีผมเคยเป็นเมนมาอยู่ครั้งหนึ่งนะตอนที่มันให้เล่นฟรีอ่ะบอกเลย โคตรก๊อตอ่ะ แต่ตั้งแต่ซื้อมาคือโคตรกากหมายถึงผมมาโคตรกาก แต่พอผมฟาร์มเสร็จแล้วไปโอ้โหวิ่งมาสักไกลเลย เพื่อนบวกกันก็นึกว่ามันจะนานกว่านี้ สุดท้าย ทีเดียวก็ตายไวโอเลตมันแรงไง ลูกรัก GM มาแหละ ไม่ให้ลูกรักเมียเลยดีกว่าทุย <laughs> skin ก็เยอะแรงก็แรงไม่ nerf ด้วยนะ buff ซะด้วยอีก โอ้ ตอนที่มันยังเข้ามาใหม่ๆอ่ะผมบอกเลย โคตรกระโหดแล้ว nerf ไปรอบหนึ่ง ตั้งแต่นั้น ผมเห็นโดน nerf มาอยู่ประมาณ 2-3 รอบหรือว่าผมไม่รู้เลยกันนะ บอกผมด้วยไม่รู้ ตีป้อมเพื่อชัยชนะ อ้าว ไม่ต้องตีคีบแม่งตีแล้ว
เท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา
โอ้มีไฟไปเลย เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ย นี่นะนี่นะโน ไม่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 อย่าเข้ามาใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มน้อย
มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดัง
มานี่ โอเคไป แต่ไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วเราไป บวกกันอีกแล้ว ลืมกดอัดดังเดิมฮ่าฮ่า ลืมครับโทษที <laughs> ปิง ไฟเตอร์จริงป่ะนี่ ทำไมมันบางเฉียบมันเหมือนกางเกงในเราเล่น <laughs> คลิปติดเหลืองป่ะนี่ ติดเปล่า ไม่ติดมั้งอ้าวจบเกมเลย จบเกมใช่ไหมโอเคไม่จบ ปุ้ง วิ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ เหมือนพี่ไข่ตูนเล่นเกม Free Fire เลยว้าวบ๊ายบาย